สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวหอมนะคะ วันนี้หนูจะมาสีไวโอลิน in G major scale D major scale แล้วก็ A major scale นะคะ
นี่คือไวโอลินจ้ะ
ไวโอลินไปเช็ดมาแล้ว
G major scale ช้า
ขอขยับหน่อย เดี๋ยวมันชนหมอน
นิ้วไปเรื่อยหน่อยนะคะ
นิดหน่อย นิดหน่อยก็สาสีมานานแล้ว ตั้งแต่ปีไม่ได้สีสักที
ขี้เกียจซ้อมมาดิ